กลับมาถึงแล้วครับ กลับมาถึงแล้ว นี่ก็เอาอะไหล่เจ้าอินดี้มาลงไว้ นี่ นี่หมดเลย เดี๋ยว อ่า ของลงก่อน ตึ๊บ นี่ อันนี้เป็นประเก็นครับ เป็นประเก็นเหล็กกับ อ่า ประเก็นท้องอ่าง แล้วก็ น้ำมันเครื่อง อีกสองแกลลอน เพราะว่าถ้าซื้อมาสิบแปดลิตร มันก็ไม่ได้ใช้ครับ ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี โอ้หนักพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอาเรียบร้อย ซื้อมาทั้งหมด เรียบร้อย แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องกลับไปเอา อะไรอีกครับ ก็ เบ็ดเสร็จแล้วตก อ่า สองหมื่นกว่าบาทครับ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด อ่ะ นี่ครับ อยู่นี่ ฮะ บ่ครบ บ่ครบ มื้ออื่นไปเอาอีกสิบโมง เหี่ยวบินมาไว้ให้เจ้าเดี๋ยว
บอกบ่เรื่องแหวน
ปอก
บอกบ่ครบ
ปอกบ่ได้ได้มื้ออื่น
บอกบ่มี
มีปอกแล้วก็ไอ้ ยังได้ยังแพร่มๆเจ้านั่น
แต่แฟ้ม
ไดแฟมแล้วก็ เอ่ออิหยังวะสามเลย ปะเก็นไอดีไอเสีย สามรายการ แต่ว่าผมจ่ายเงินหมดแล้ว
ได้ไงอ่ะ
สองหมื่นเจ็ดเกือบสองหมื่นแปด
เออ
อืม
ลุงจำรวนบ่
ฮะ
ลุงจำรวนบ่อยู่ไส
ลุงยำรุ่น
ลุงจำรวนไสนี่
ลุงยำรุ่นสามแยกไฟแดงนะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมบ่ได้มาหาหน้าเพิ่นมาทกสมื้ออื่นเดี๋ยวให้เพิ่นมาเอาเด้อผู้ใดเพิ่นเลยว่าผู้ใดสั่งผมมาครับโอ้โหเพิ่นว่า แต่เฮียเพิ่นว่าเออเออเออเพิ่นว่า พ่อใหญ่เก็บกับหัวก็ไปเฮ็ดรถอัน รถบัส
เห็นอยู่หั่นบ่
เออ
เห็นอยู่หั่นอยู่บ่
บ่ได้ย่างเข้าไปเบิ่งเพิ่นว่าโบเฟียมีผู้เดียวเฮ็ดได้เพิ่นว่า
แม่น
ผมก็เลยว่าโอ้ย
โอ้สองหมื่นเจ็ด
อืม
อ่านไว้บ่เกินสองหมื่นนั่นนี่นะ
โอ้ตายตายยังวะ
แต่เปลี่ยนลูกมันสิตกไปเกือบ
นะครับซื้อสิ้นหน้าปั๊มมาให้
กูจะเมื่อบอกด้วยได้ไปส่ง
อืม ปู่อยู่วัดใดครับนี่วัดบ้านเฮานี่บ่โอ้
ไปอยู่ นี่เนาะ
โอ้เพิ่นย่างมาเล่นนำบ่ ย่างมาแต่วัดพุ่นบ่
บ่พยาบาลมาส่งมาเล็ดนำ
โอ้ นี่นี่นี่อยู่นี่ซุนี่อันนี้กอง นี่แม่นตัวนี้บ่ สองสั้นเพิ่นว่า
น่าจะแม่นอยู่
เพิ่นบอกว่าถ้าบ่แม่นก็จังเอาไปเปลี่ยน คันแม่นเจ้ารื้อออกมาบ่แม่นจังไปเปลี่ยนเพิ่นว่า
แม่นได้มาแล้ว
อันนี้ตัวนี้
สิ้น
บอกว่า
สิ้นหกว่าว
อืม ไอ้แหวนประเก็นไอ้แหวนไอ้ ชุด ลูกสูบเก่าอีกฮะ อันนี้ชาบ กระดาษทรายเจ้า เก่ามีแต่เก่านี่
ได้ได้มีแดงกับดำนะ
เออ
บ่บ่ กินมันเครื่องบ่
ฮะ
มันเครื่องบ่
น้ำมันเครื่อง เพราะว่าแล้วว่า เอาไปสองแกลลอนนะพอแล้วเพิ่นว่าเอาไปหลายกันรถเฮ็ดเครื่องใหม่มันบ่ได้ใช้ดอกเพิ่นว่า มันเหลือก็เหลือถิ่มซื่อเพิ่นว่าโอ้ยเอา เฒ่าแก่ว่าจั่งใดก็จั่งซั้นน่ะว่า ถูกอยู่เด้เนาะบักเกียนาง
แม่น
อืม มันจังบ่ได้ใช้นั่น ไปกินไฟไปกินไอ้เหล็กเจ้าถูกบ่ล่ะ
คือ
ถูกอยู่เนาะ ไปกินเหล็ก เปลี่ยนใหม่หมด ของเก่ามันก็บ่ได้ย่ำแย่อันนี้ก็พุ่นล่ะเจ้าเชื่อมมื้อใดแล้วพุ่นจัง
บ่ค่อยใส่บ่ได้ใส่ไว้ต้น
บ่บ่บ่ อืมค่อยเฮ็ดทีหลังเอานี่ก่อนหลักๆอืม โอ้ย นี่พี่น้องบิน ราคาบิน โอ้ยเฮ็ด ทำกันได้
กราบเราบ่น่าจะเกินสองหมื่น
เนาะ นี่ สองหมื่นเจ็ดครับห้าร้อย
มันมีหลายชิ้นเนาะ
ค่าอะไรแม่นมันหลาย กะ
หลายชิ้นรวมกันกับราคาก็สูงเกิน
ให้หน้าเราจัดการให้ครับบัดนี้ มื้ออื่น ก็สิได้ปอกลูกชงลูกสูบมาแล้วเราก็สิได้ล้าง โครงล้างเครื่อง นี่ อันนี้ลูกสูบลูกหนึงอยู่พุ่น เราเอามาขัดครับ
อันเดี๋ยวนี้ล่างโลกมันมา
ขัดหัวขัดหยังโอ้ขัดเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน โอ้ย นี่ครับลูกสูบ
ขาอ่อนเลยเนาะ
ฮะ
ขาอ่อนเลยบ่
เฮ้ยบ่อ่อนซื่อๆแต่สั่นตัดๆๆๆเลยนะ
พอดีลาแล้วก็พอดีไปแย่ดิน
นี่ครับไปแล่นแล้วเด้ครับหลวงตาแล่นได้สองมือแล้วมื้อนี้บัดเขาเจ้าแล่นเที่ยวแพงบัดรถตาย
พวกผู้ที่นั่งเมืองก็เก็บก็
ครับนี่ละอันคาดสิได้เป็นพญาบัดตกสร้างจ้อย
เออเอาเอาเอามันมีโอกาสอีกอยู่ดอก
นี่ครับผม กลับมาถึงบ้านเอาอะไรมาส่งให้น้าเราเรียบร้อยลูกสูบใส่ลูกเก่าครับนี่ น้าเราว่าลูกสูบบ่มีปัญหา
ของดีกว่าของใหม่
ดีกว่าของใหม่ติ
ของนอกเนาะของ
มันมันของแท้มัน
เนี่ย ล่างออกก่อนของใหม่
นี่ มันแตกต่างกันคักอยู่เด้เนาะของ ของแบบ ของ standard กับของไอ้นี่เนาะแตกต่างกันอยู่ดี
เอาบ่แท้ไอ้นี่เกียรติบ่ดีเด้
อืมอันนี้เบิ่งเนี่ยเบิ่งยังยังอยู่หมดเนาะ ละหงรหัส แปดสามเจ็ดศูนย์
มันมันลูกเก่าก็จริงสำคัญมันร่องแหวนนั้นดีเขาก็เอาตัวเก่านะ
อืม
สำคัญอยู่กับร่องแหวนมัน
อยู่กับร่องแหวนร่องแหวนบ่ห่างบ่แตกบ่อันนี้ดิ นี่ครับ
เสียบตัวขนาดเสียบยังเบิดหลาย
ว้ายพี่น้องขนาดเราว่าเสียบเราบอกว่าบ่บ่กะ บอกกันอยู่ประมาณจัก พันนี่ละเพิ่นว่า <laughs> เจอกันไปปอกละสองพันหาโอ้เสด็จเลยแม่บ้านนี่แนมดาวเลยแล้ว <laughs> เหลียวเห็นฟ้ามันคืออยู่ไกลแท้เลยเด้อ เอา
ธรรมดาธรรมดา
ครับเดี๋ยว มื้ออื่นจังว่ากันครับมื้ออื่น ยามมื้อแลงจังสิแวะมาเล่นน้ำเหล้าใหม่มาหาใหม่ พ่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
รอฟังเสียง
รอฟังเสียงครับ รอฟังเสียงครับรอรอเบิ่ง ว่ามันสิมีควันคือหมู่เจ้าเห็นบ่บัดนี้ <laughs>
หายกิ๊บ
หายกิ๊บพุ่นละ นี่รับประกัน จากปรมาจารย์ครับระดับอาจารย์ได้แหละ นี่แหละผู้ใดเห็นผมเฮ็ด
หายกริบ
ถ้าเบิ่งผลงานเราอื่นมาเลยครับมาสอมน้ำเล่าได้แต่ว่าคิวงานจองข้ามปีพี่น้อง คิวงานจองข้ามปีก็สิว่าซั่นผมจองไว้ตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวเนาะ จองคิวไว้ อืม
มีความละเอียด
อืม เร่งบ่ได้เร่งบ่ได้ดีเราว่า ใจเย็นๆ เฮ็ดดีๆ อืม
เสียหายแล้ว
นี่ครับ คันเฮามาเร่งเพิ่นมันก็บ่ได้ดีคือเราว่าอีดีพี่น้อง นี่แหละครับนี่ สองพันห้าของของ ของยี่ห้อหยังก่อนน่ะ
บอกบอก
เออ อิซูมิครับเออเพิ่นว่าอิซูมิ ปอกอิซูมิของแล้วก็อะไรผม มันเป็นล็อกเก้าห้าล็อกไอ้ล็อกร้อยเก้าห้าแล้วบัดนี้มันเป็นตัวนอก อะไรบางตัวมันก็ยัง หาน้ำบานเฮายากในจักหน่อย นี่ทุกอย่าง ทุกอย่างปลอดโปร่งโล่งสบาย นี่ครับลูกทรงลูกสูบนะครับ อะไรซื้อมาเลยแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวไปหน้าเราจัดการครับบัดนี้ บายบายครับ เงินกระจายเขาเจ้าไปเรียบร้อยแล้วจ่ายค่าอะไรหมดสุบาทแล้ว เหลือแต่ค่าสร้างครับ บายบายครับผมพี่น้องครับ ทางลมนี่ก็เอามาให้เราเชื่อมให้ ทองก็มาให้แล้วครับหมดไปสองหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง คลิปนี้ คลิปนี้เจ็บหนัก <laughs> สองหมื่นเจ็ด เฮ้ย หัวเราะอึกๆเพิ่น บอกเฮาว่าปอกละพันเพิ่นว่า